ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถเข้าใหม่มานำเสนอกันนะคะ ไม่เห็นนานแล้วนะ Toyota Yaris นะคะ สีดำแบบนี้นะคะ วันนี้จัดแม็กนะคะยางใหม่ให้ด้วยนะสำหรับคันนี้ค่ะ ออกรถกับพลอยใช้เงินเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คือจบทุกอย่างนะคะ ฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอน บริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็บรรยากาศดีๆนะคะ แดดฉ่ำๆเลยนะ ก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะคะสำหรับใครที่ชอบรถ ห้า ประตูนะคะคันนี้เป็น Toyota Yaris เครื่อง พันสองร้อย เกียร์ออโต้นะคะ เป็นรถปี สิบหก ที่ไมล์น้อยวิ่งไป เจ็ดหมื่น โล น่าสนใจมากๆนะคะ ไฟหน้าฮาโลเจนค่ะ คันนี้เป็นรถสีดำนะคะ แม็กยางลายนี้ชอบไหมคะ นี่นะคะ แม็กใหม่ยางใหม่จัดไว้ให้แล้วหนึ่งชุดค่ะ กระจกด้านข้างนะคะก็ ปรับนะคะได้ง่ายๆเลยนะ อันนี้เป็นแมนนวลนะคะ ตัวนี้เป็น Yaris J นะทุกคน มาดูกันที่มุมด้านหลังเลยดีกว่าค่ะ นี่คือรถนะคะ ห้า ประตูใช้งาน basic basic เลยนะ Toyota Yaris นะคะ เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะ ผ่อนเพียง ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันสำหรับด้านหลังนะคะ ได้พื้นที่ห้องสัมภาระ นะคะ เบาะพับราบได้นะคะ คอเกี่ยวแขวนอยู่ตรงนี้ ไฟส่องสว่างก็มีมาให้ด้วยนะคะ รถบ้านๆเดิมๆนะคะ น็อตเดิม ตะเข็บเดิม เม็ดอาร์คเดิมแบบนี้เลยนะคะ ภายในก็โปร่งโล่งสบายแบบนี้ค่ะ พื้นที่ห้องสัมภาระนะคะ เรียกได้ว่าจัดเต็มมากๆนะคะ แม่แรงยางอะไหล่นะคะ เดี๋ยวใส่ไว้ให้ครบเลยค่ะสำหรับใครที่ชอบอะไรแบบ basic basic นะคะ แนะนำคันนี้เลย นี่เพิ่งเข้าเลยนะ ยังไม่ได้ทำสปาเลยทุกคนนะคะ แต่อยากให้ดูกันก่อน ภายในนะคะ ชุดเบาะก็จะเป็นชุดเบาะแบบผ้าสัมผัสนุ่มสบายแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหม สวยมากๆนะจ๊ะ กว้างเลย มาดูกันนะคะสำหรับภายในนะคะ ได้ชุดเบาะ ชุดเบาะสวยๆมาให้นะคะ ได้พวงมาลัยนะคะถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส Airbag คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก นะคะ ไมล์วิ่งไป เจ็ดหมื่น โล วิ่งไปน้อยมากนะคะ ถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส Airbag นะคะ ช่องเสียบแผ่น ซี ดี นะคะ เสียบสาย ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ตรงนี้นะคะ ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมดเลย แอร์นะคะ ปรับแรงลม อุณหภูมิทิศทางตรงนี้ได้ค่ะ ได้ขับเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ คันนี้ภาษีพรบนะพลอยต่อให้นะทุกคนนะคะ ไม่ต้องไปเสียเงินอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ คือ เก้าเก้าเก้า คือจบทุกอย่างเลยนะ ก็เซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะคะ ส่งรถให้ฟรีถึงทุกบ้านเลย อยู่จังหวัดอะไรกันบ้างนะคะ อยากได้คันไหนว่ามาเลยค่ะ และคันนี้นะคะก็เป็น Toyota Yaris เครื่อง พันสองร้อย ค่ะ รถปี สองพันสิบหก ไมล์วิ่งไป เจ็ดหมื่น โลนะคะ ผ่อนเพียง ห้าพัน กว่าบาท จะจบสดก็ได้นะคะที่ สองแส เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ อยากได้คันนี้ทำยังไง ติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวพลอยดูแลให้ค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ ขอบคุณที่ดูกันจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ